ครับ กลับมาบ้านก็ขึ้นฮอดกกไม้ครับผม ก็มาหาเลาะมาเบิ่งมะขามก่อนครับผมเนาะ มะขามก็จะเป็นมะขามเจียงหมู่แม่เพิ่นบอกว่า มันจะมีมะขามอ่อนครับผม เป็นรุ่นต่อรุ่นสลับกัน นี่ครับ อันนี้มะขามอ่อน แต่ส่วนพวกที่อยู่ข้างบนครับผม ทางเทิงน่ะ มันสิมีหมากที่ใกล้สุกแล้วก็หมากแก่นำ ปีนี้เขาเจ้าเอิ้นหยัง ฝนมาหล้าแปดสองหน ออกพรรษา เข้าพรรษาช้าแหน่ ออกพรรษาก็ช้าแหน่ครับผม ก็เลยเฮ็ดให้พืชพันธุ์ตามฤดูกาล บางทีมันก็สิออกช้าไปแหน่ครับ เป็นบางช่วงๆ ลองมาสังเกตเบิ่งก็แม่นความเพิ่นอยู่ครับผมเนาะ ครับ มาถอยมาเบิ่งก่อน ข้างบนก็สิมีประมาณ สองสาม รุ่นครับผม ที่อยู่ข้างบนก็จะมีตัวนั้นคือกลุ่มพวกที่แก่แหน่ ส่วนพวกที่สุกแล้วยังบ่หล่นก็มีครับผม หมากดำๆครับผม ซ้อนกันอยู่เนาะ หลายๆอัน แต่ว่าสะออนเพิ่นครับ เวลาเพิ่นเป็นเพิ่นสิเป็นดอกซ้อนกัน สองสาม รุ่นขึ้นเลย ครับ หมากก็สิอยู่ประมาณนี้ ผู้ใดมักกินส้มก็เอาไปกินส้ม ผู้ใดมักใส่ต้มใส่แกงก็เอาไปใส่ต้มใส่แกงครับ แกงปงแกงปลาครับผม เดี๋ยวมื้อนี้สิเก็บเอาอยู่ไปให้สมาชิกที่ทำงานเพิ่นกินกันครับผมเนาะ มะขามน้อย ผู้ใดมักตำก็ผักขะแยงเด้อครับ คุยเลยห่อเลย งามคักครับผม ตอนนี้ก็ออกมาเบิ่งแถวๆหน้าบ้านครับผม เสียงนกเสียงกาก็ฮ้องจกแจ๊กจกแจ๊ก ว่าสิมาเบิ่งฝรั่งกิมจูที่ปลูกไว้ครับผม เพราะช่วงแล้งแล้ว เมื่อวานรดน้ำมาอยู่ แต่ว่าก็จะมี สองสาม หน่วยที่ยังเหลืออยู่ครับผม เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน นี่ หน่วยกำลังใสๆครับผม แต่ว่าหน่วยบ่ค่อยใหญ่นะ เพราะว่าบ่ได้ค่อยอยู่บ้าน บ่ได้ค่อยรดเพิ่นนะครับผม อีกฝั่งหนึ่งก็หน่วยหนึ่งครับผม ตรงนี้ ช่วงหนึ่งผมรูดใบแล้วครับ สิบังคับให้เขาออกดอก แต่ว่าเขากำลังแทงยอดขึ้นมา สงสัยอาจจะได้กินน้ำหน่อยครับผมเนาะ ตรงนี้ ย่างอ้อมมานี่ นี่ เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับกำลังขึ้นเลย ความคัก ขออนุญาตเว้าภาษาอีสานด้วยครับมื้อนี้นะ ภาษาพื้นบ้าน อีกกกหนึ่งก็มีครับผม อยู่ฝั่งทางนี้ อันนี้ว่าสิบ่รอดครับ รอดแลบ่รอดแลก็เลยแบบเอาปลูกไว้แหละครับผม แต่ว่าเพิ่นก็ขึ้นอยู่ครับกำลังแต่งแต่งยอดก็แปลกใจคือกันว่าหน้าแล้งคือแตกยอด หน้าฝนจริงๆที่ว่ามันฝนตกชุกๆนะ เขาบ่ขึ้นอาจจะว่าบ่มีแสงแดดก็ได้ หรือว่ารากเขาบ่ค่อยเดินครับผมเนาะ ผมได้ย้ายกกไม้หลายกกครับออกมา ก็จะมีพวก เขาเรียกอะไรเนาะ ส้มซ่าครับผม เอาออกมาไว้ข้างนอก แล้วก็จะมีอินทวาครับผม เป็นพุดซ้อนพุดใหญ่นะครับผมเนาะ ส่วนโซนข้างล่างอะตัดหญ้าไปแล้วครับผม เสร็จเรียบร้อย ก็สิอยู่ประมาณนี้ครับผม ต้นไม้ใหญ่ผมก็สิเลี้ยงไว้แถวๆหน้าบ้าน กลับมา มาบ้านก็เลย เอ้า มาหาเลาะก่อนนะครับผม บ่ บ่ได้ถ่ายถึงนะครับผมเนาะ ก็สิมี เพิ่นว่าบักม่วงสามฤดู โชคอนันต์ แต่ว่าเบิ่งแล้วก้านแดงๆ ผมดูแล้วมันคล้ายๆกับ ต้นหยังเขาเอิ้น อ่า ที่กินสุกนะ น้ำดอกไม้ แต่ก็บ่แน่มาวัดกันครับผม แต่ก็บ่ได้ฟันธง ส่วนต้นมะยมแบบหักออกให้เป็นสี่ง่าครับผม เลยลงไปก็จะเป็น เขาเอิ้นหยังก็ อืม ดอกอิหยังเขาเอิ้น มันป่าครับผม เนาะ แล้วก็ยาวลงไปถึงข้างบ้านป่าคงป่าข่า มีมะม่วงครับผม อ๋อ นี่ไง ลืมครับผม มันขุนศรี มันขุนศรีนะ เอามาปลูกไว้ครับ เพิ่นน่าสิติดดีแล้วแหละปีนี้ แต่ว่าต้นบ่ค่อยสูง เพราะผมบังคับเพิ่นบ่ให้ต้นสูงครับผม แล้วก็มีส้มโอทับทิมสยามครับผม ชมพู่ อยากได้มะเหมี่ยวอีกต้นหนึ่ง ชมพู่มะเหมี่ยวครับผม ที่เป็นแดงๆ แล้วก็มะม่วงครับผม เดี๋ยวให้เบิ่งก่อน ฝั่งนี้จะเป็นมะม่วง อ้อ ที่ผมมาติดไว้ โอ้ ถือว่าเร็วเด้อครับ รดน้ำปุ๊บเพิ่นละแตกขึ้นมา หนังกลางวันครับผมเนาะ ผมมาติดตาไว้ อุ๊ย ติดตาใส่กับต้นของสามฤดูครับผม เดี๋ยวผมสิริอันนั้นออกให้เพิ่นเลี้ยงแม่ดีกว่า ครับผม ผมสิเน้นเป็นเฮ็ดทรงพุ่มขึ้นมาแล้วผมสิหักๆออก ที่จริง ที่จริงเขาขึ้นมาสูงแล้วแหละ แต่ว่าผมบ่ บ่อยากให้เขาเป็นทรงสูง อยากให้เขาเป็นทรงพุ่ม แล้วก็จะมีเงาะครับผม แฟนเอามาปลูกไว้ มีเงาะ ใกล้กับดอกมะลิ ส่วนนั้นกำลังออกยอดนะ ผมว่าน่าจะเป็นช่อดอก อ๋อ แก้วขมิ้นครับผม ฝรั่งผมมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ผมย้ายขึ้นมาจากข้างล่าง ตัวนี้มันจะเป็นตัวซาลี่ครับผม ลูกใหญ่นี่ แดดอาจจะบ่เห็นนั้นปานใด ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นป่าข่าครับ แถวห้องน้ำ มะละกอครับผม มันจะมีบักฮุ่งติ่งนี่ครับผม กะเพราแดงโกเมนครับผมทางลุ่ม เริ่มแล้งแล้ว แล้วก็สิ ถ้าบ่ได้รดเพิ่นสิเหี่ยวแหน่ครับผม เดี๋ยวพามาเบิ่งข้างล่างเลย อันนี้จะเป็นแก้วขมิ้นครับ เป็นช่อยอดหรือช่อดอกผมก็บ่แน่ใจ อันนี้เป็นช่อยอดนี่ครับ จริงๆหน้านี้เพิ่นจะเป็นช่อดอกขึ้นมาแหละ แต่ก็บ่แน่ แทงช่อยอดขึ้นมาอาจจะเป็นช่อดอกก็ได้ พยายามสิบ่หด เพราะว่าช่วงนี้ฤดูกาลเพิ่นออกดอกนะครับผม อันนี้จะเป็นกะเพราแดงโกเมนครับผม ปลูกไว้ครบปีเลยนี่ ผมปลูกไว้ก็จะมีหลายอยู่ครับผม มีฝั่งทางนี้เลย นั่นแน่ครับผม มะฮุ่งมะละกอก็ยืนต้นนี่ครับ เพราะว่าบ่สมบูรณ์มันแล้งครับผม ช่วงที่ฝนมาก็มาแบบชุกเลย ก็บ่มีแสงแดดครับผม ทางนี้ก็จะเป็นป่าข่าผม ข้างล่างก็เป็นชะอมครับ มีข่าแดงข่าน้อยเหลือง แล้วก็ข่าใหญ่ข่าขาวครับผม อันนี้กะเพราครับผม แดงโกเมน นี่ครับ จริงๆสีเพิ่นสวยๆครับผมนี่ ออกดอก อาจจะถูกแดดอาจจะจ้าหน่อยเด้อครับผม เพราะว่าโทรศัพท์ถ่ายเอาครับ สีแดงงามๆครับผมเนาะ มะฮุ่ง เป็นมะฮุ่งป้ม ส่วนที่ภาคภูมิใจเลยนะครับ มะฮุ่งติ่งผม <laughs> ผมถ่ายลงทั้งเรียวทั้งช็อตครับผม นี่ เพิ่นออกมาเพิ่นสิเป็นลักษณะแบบนี้เลย ครับผม เป็นมะฮุ่งติ่งกำลังออกดอกแน่ดอกอย่างนี้ครับผม ขึ้นมาเต็มเลยเนาะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีคือกันครับผม นี่มะฮุ่งติ่ง มะฮุ่งธรรมดาตัวนี้ครับผมเนาะ โอเคครับ ลงมาทางล่างก็สิขึ้นฮอดเพิ่นยามแกงหน่อไม้ผักกันตง ถ้าแถวนครเด้อครับ บ้านผมนครพนมนี่นะครับ มันจะคล้ายๆผักหวานบ้านขึ้นมา แต่ว่าเวลาเป็นหมากแล้วบ่คือผักหวานบ้านครับผม ผักกันตง เวลาใส่แกงหน่อไม้ มันสิออกหวานๆนี่ครับผม คือผักหวานนี่แหละครับผมเนาะ ใส่แล้วก็ใส่กับผักชะอมหรือว่าผักเน่าครับผม ที่เราปลูกไว้นะครับ กำลังขึ้นยอดงามๆ อันนี้ผม มื้อนี้ว่าผมว่าผมสิเก็บเลย อันนี้แฟนซื้อขนุนมา ทองประเสริฐบ่เพิ่นนั่น ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยครับผมเนาะ แล้วก็จะมีข่าป่าที่ผมกลมาใส่เรียงกันเนี่ยกับแดง ข่าแดงน้อยครับผม ส่วนที่ติดกำลังงามตัวนี้ก็จะเป็นข่าเหลือง อันนั้นก็ข่าเหลืองครับผม ฝั่งนั้นก็จะเป็นข่าใหญ่เนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง เขาเอิ้นหยังเกาะ ผักเน่าชะอมครับผม หรือว่าผักคะ ผู้ไทยเพิ่นเอิ้นผักคะครับผม ก็จะมีนี่ครับ ยอดงามๆเลยขึ้น ผมหดเมื่อวานนี่เนาะ เดี๋ยวสิหดอีกก่อน แล้วก็สิตัดยอดแล้วให้เพิ่นแตก พยายามบ่ให้เพิ่นขึ้นสูงเนาะครับผมเนาะ ขึ้นมาอยู่ประมาณนี้เลย ผู้ใดเด้อมักแกงหน่อไม้กับกินข้าวปุ้นครับผม ซาวข้าวปุ้นนี่ นี่แหละครับ ของดีเลย ของแท้เลย คัก โอ๊ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ ยอดงามๆเลย อวบๆครับผม กำลังขึ้นนี่ โซนนี้ก็แม่นคือกัน ครับผม เนาะ ก็สิปลูกหลายอย่างนี่ครับผม มีทุเรียนครับผมอยู่ข้างหลัง บ่ได้เกาะกระแสเด้อ แต่ว่าปลูกไว้กินครับผม เพิ่นก็สิอยู่ประมาณนี้ครับผม เพราะว่าผมปลูกแบบอินทรีย์ก็คือใส่ฝุ่นปุ๋ยคงปุ๋ยคอกอะไรอย่างต่างๆ ใส่ลงไปนะครับ เนาะ ก็ถือว่างามครับผม ทางนี้ก็มาปลาข่าเต็มโตเลยหลังบ้านครับ นี่เป็นดงเลย อ่า ข่า ข่าใหญ่ ข่าเหลืองอันนี้ครับผม อันนี้ข่าใหญ่ ก่อนนั้นข่าใหญ่ ส่วนน้อยๆนี่น่าจะเป็นข่าเหลือง ผมได้ข่าป่ามาอยู่ครับผม ทีแรกผมปลูกผมบ่ได้ตั้งใจ ผมว่าเป็นข่าใหญ่ ตัวนี้ข่าป่าครับ ใบเพิ่นสิเรียวๆน้อยๆครับผม อันนี้ข่าป่า หมากเพิ่นสีแดงๆคือกันลักษณะนี้ แต่ว่าถ้าเทียบกับข่าใหญ่ใบเขาจะใหญ่มากครับผมเนาะ ย้อนแสงหน่อยนิดนึงครับผมเนาะ ขาดบ่ได้เลยครับผม มะขี้หูด มะขี้หูดในกลุ่มปลูกประมาณ สามสี่ กกครับผม ที่เลี้ยงกันอยู่ประมาณ สาม กกที่ผมปลูกไว้ มะขี้หูดนี่ นี่ครับ หรือว่ามะกรูดนี่ อันนี้จะเป็นพันธุ์น้อย พ่อเฒ่าเพิ่นเอามาแล้วก็ผ่าในออก เพราะมันจะเป็นพันธุ์หอมเลยนะครับผมตัวนี้นะ กลิ่นหอม หอมคักครับผม ส่วนฝั่งทางนี้ในบ้านบ่ได้ค่อยเอาไว้หลายครับผม ก็คือต้นกล้วยยันมันเป็นป่า แฟนว่าเอามาปลูกไว้ได้เอาใส่ใบตองเนาะ ก็จะมีต้นกล้วยที่ผมปลูกมีกล้วยหอมทองกับกล้วยหอมเขียว อ่า แล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมครับ บ่อยากปลูกหลายคือกัน ยันเป็นป่า นี่ครับ อันนี้สิเป็นน้ำหอม แต่ว่าง่าคือหลีลงด้วงบ่กิน โอ้ คือหลีออก หวาย เครื่องตัดหญ้าตัวนี้ เรียบร้อยครับผม บ่เป็นหยัง เดี๋ยวก็ปง อันนี้จะเป็นหอมเขียวครับ ขุดมาจากของน้าบ่าวเพิ่น หอมเขียวนี่ใหญ่อีหลีเด้อครับ หวีนี่ใหญ่ เครือใหญ่เลยครับผม ก็จะมีน้ำหอมครับ มะพร้าวน้ำหอม บ่ค่อยขึ้นปานใด ต้นนี้อาจจะเป็นข้างๆจะมีกกยางอาจจะมีรากยางครับผมเนาะ เป็นอุปสรรค ส่วนนั้นจะเป็นหอมทองที่ผมเอามาใหม่ แล้วก็มีน้ำหอมอีกต้นหนึ่ง สามต้นครับผม นี่ ข้างในป่านะต้นใหญ่ครับผม ดอกเพียงมางามเลยนี่ ดอกมัก อืม ในก่อนไหมคือสิบ่ได้เข้าไปถ่ายดอกครับ เพราะว่ามันหมดยามแล้วครับผมเนาะ นี่ก็สายแล้ว ตะวันขึ้นเปรี้ยงเลยครับผมแดด บรรยากาศรอบบ้านครับผมที่ปลูกของไว้ อืม โอเค มาเบิ่งอีกมุมนึงครับ หน้าเฮือน ผักขี้เหล็กเพิ่นแฟนเพิ่นถางไว้ครับผม กำลังขึ้นยอดงามๆเลย เดี๋ยวผมให้เบิ่งเด้อ นี่ครับ มื้อนี้ว่าสิเก็บก่อน บ่ซั้นมันสิแก่ เก็บแล้วสิไปต้มแก๊สอยู่บ้านครับผม เพราะว่ากลางเว็นบ่มีเวลา ถ้าสิมาประมาณอีก สี่ห้า มื้อคือสิแก่หมดครับผมเนาะ นี่ เอาไปต้มครับผม ต้มแล้วเราสิไปแกงใส่ผัก ผักชะอมหรือว่าผักเน่าครับผม มาแล้วก็เลาะเบิ่งนะ เดี๋ยวเบิ่งกอไผ่ก่อนครับทางใน อาจจะมีหน่อหลงเหลืออยู่ เพราะว่ารอบก่อนแม่เพิ่นบอกว่ามีหน่อหลงอยู่ มีอยู่บ่ล่ะพี่น้อง ดินแห้งโคบๆเลย อืม เป็นแหนงพี่น้องเอ้ย ขึ้นแหนงยาวๆนะครับผม ยามนี้แต่แกงเขาต้องแกงแหนง นี่ครับ มืดเด้อพี่น้อง อืม มืดเลย เข้ามานี่ครับแหนงกันนี่ ถ้าหาสิแกงก็พอได้แกงอยู่เด้นี่ ครับ เดี๋ยวเลาะเบิ่งก่อน คือสิมีแต่แนวอยากได้แท้ล่ะ แต่ว่ามันสิมีพออยู่บ่ อืม เออ มันแห้งมันแล้งหมดแล้ว ฝนบ่ตกหลายเดือนเลย บ่มีดอกพี่น้องเอ้ย ปล่อยเพิ่นขึ้นแหนงซะนะ มาฟังหน้าเฮือนครับผม มาเบิ่งดอกกุหลาบ กำลังออกดอก เพิ่นเด้อครับ เป็นพุ่มเด้อ เดี๋ยวให้เบิ่ง นี่จุ่มนี่ โคตรไวเมื่อวานครับ บ่ได้สังเกตครับ หาก็เห็น โอ้ ขึ้นอย่างงามเลย อันนี้กกที่ผมเอามาปลูกใหม่ ครับผม อันนั้นต้นเก่า นี่ ถูกน้ำบ่กำลังขึ้นครับ ผมก็บ่ได้สังเกตได้หาก็เห็นเมื่อวานนี้ เนี่ย ขึ้นเลย เดี๋ยวไปเอาน้ำมารดอีกก่อนครับผม นั่นก็เป็นอีกต้นนึงกุหลาบเครือ ผมปลูกนี่ดี เพิ่นลอยมานี่ครับผม อีกต้นนึงก็สีขาวคือกัน เนาะ คู่กับต้นคูณเลย มีอยู่แถวๆหน้าบ้านครับผม เนาะ บรรยากาศตอนเช้าก็มีฮ่มมะขามครับ เนาะ แถวๆหน้าบ้าน เป็นเข็มใหญ่เด้อครับ ที่เอามาปลูก บ่แม่นเข็มน้อย เข็มน้อยแฟนเพิ่นปลูกหน้าบ้านก็มีครับผม มันเป็นอะไรเข็มใหญ่นี่ครับ ดอกเพิ่น เดี๋ยวผมพามาเบิ่งใกล้ๆครับ มีสีชมพู สีส้ม สีแดงครับผม นี่แหละ คือดอกจะเป็นพัวลักษณะแบบนี้ ฮากมันออกแล้วเต็มกระถาง ผมก็เลยปลูกไว้ จริงๆโซนนี้ปีก่อนมันจะเป็นของอ้อยดำครับที่ผมปลูกไว้ ไว้ใส่บุญกฐิน เมื่อวานนี้ก็เสร็จสิ้นไปนะครับกฐินอยู่บ้าน บ่ได้ร่วมกิจกรรมแต่ว่าทานเงินให้เพิ่นครับผมเนาะ อันนี้ ดอกเข็ม เข็มใหญ่ครับผม มีทองอุไรที่แฟนเอามาปลูกสองอัน เพิ่นบ่คาเข้าใกล้ เพิ่นเห็นบงกะเลนใหญ่เพิ่นเนาะ ครับ แต่ว่าก็กินดีเดะ เหี้ยนนะ มันก็สิกลายเป็นผีเสื้อบ่ นี่ครับ ต้นนั้นน่ะเหี้ยนคักอีหลี ต้นนี้น่ะยังอยู่ปกติครับผม อ้อยดำผมที่ปลูกไว้ พอได้เอาแนวเลยผมหาฝุ่นหาปุ๋ยมาหดไว้ครับ เสียงปั๊มน้ำนะครับ ปิ๊ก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 นะครับผม อันนี้ก็เป็นมะฮุ่งอีกต้นหนึ่งครับที่ปลูกไว้ อาจจะมืดแหน่ แฟนเพิ่นก็เลยเอากล้วยไม้มาใส่ครับผม เนาะ ให้มันอยู่ด้วยกันเลย โซนหลังบ้านครับ เป็นหม้องตากผ้า ก็สิมีพวกกอข่าที่ผมปลูกไว้แต่ก่อน มีข่าเหลืองครับผม แล้วก็มีผักชะอม เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆครับ ยังบ่ขึ้นยอดครับต้นนี้ ขึ้นแล้วผมหักตัดไป ส่วนหลังมาเพิ่นแฟนเพิ่นเอามะนาวมาใส่ มะนาวใหญ่ครับผม ก็ขึ้นดอกของเพิ่นอยู่ครับ ผมบอกว่าบ่ต้องรดเด้อหน้านี้ รดแหน่แต่บ่ต้องรดหลายครับผม โอ้ ขิงยังอยู่เด้อครับพี่น้อง นี่ฮะขิง เห็นอยู่บ่ขิงพี่น้อง ไว้ใส่แจ่วกุ้งครับผมขิง หอม ครับ ส่วนปลาก็จะเป็นขวด เอ่อ ผู้ใดเคยกินหมาน้อย หมอน้อย หมาน้อยเนาะ นี่เด้อครับ แถวบ้านผมยังปลูกไว้อยู่ อนุรักษ์ไว้ครับผม ใบเพิ่นสิเป็นขนๆแบบนี้ล่ะ อันนี้เขาเอิ้นใบหมาน้อย ใบหม้อน้อย อยู่บ้านผมเอิ้น นี่ครับผม เป็นเครือหลายเลยครับผม ไต่ขึ้นไปในนี้แม่นหมดครับ ต้นลำไยนี่ มียะนาง มีมะขี้พวนอยู่นี่ครับผม ผมใส่กันไว้ให้เป็นทรงอึมครึมในต้นลำไย ส่วนฝั่งนั้นก็จะเป็นสวนข้าเจ้า ฟากถนนไปเป็นสวนยางครับ ฟากมาทางนี้ก็เป็นสวนยางคือกัน เพิ่นอ้อมเฮือนไว้หมดเลย บรรยากาศโดยรอบก็เลยดีเนี่ยครับผม มันเย็นกลางคืนครับ กลางเว็นก็เย็นครับ ส่วนราวตากผ้า นี่จะเป็นหลังบ้าน ผู้ใดเคยกินคอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับ ใบหม้อน้อยใบหมาน้อยนี่ครับผมเนาะ เพิ่นกินก็สิเฮ็ดคือลาบเทาคือกันยีๆยองๆแล้วก็ตำปลาทูตำหยังปรุงน้ำปลาดงปลาแดกปลาร้าเรียบร้อยแล้วก็ ยอกใส่กันครับทิ่มไว้จักหน่อยก็สิเป็นวุ้นหั่นตะปึดอยู่ครับผมบ่วงไผบ่วงมันซักกิน แซ่บเพิ่นว่าครับผม ตอนนี้ก็ประมาณเกือบเจ็ดโมงเกือบสิแปดโมงแล้วนะครับผมก็ออกเฮ็ดงานพอไผพอมันนะครับไล่เก็บขี้ยางหยอดน้ำส้มน้ำกรดแหละครับผมเนาะ ตามซีซันผู้ใดมีข้าวก็ เฮ็ดในข้าวในน้ำก่อนครับช่วงนี้ เพราะว่าสิมีฝนร้อนแหน่ก็ต่างคนก็ต่างร้อนแต่บ่เป็นหยังคุมื้อนี้เทคโนโลยีดีครับผม รถเกี่ยวอุ้มขึ้นมาตากไว้ในเรือนเลยสบาย บ่คือแต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นเฮ็ดแต่กี้เนาะ เฮ็ดลานไว้ก็ พากันโอนกันแหละครับผมเนาะตามหั้นนะครับผม โอเคครับตอนนี้สิมื้อแล้วก็คือมาตัดใบกะเพราก่อนครับผมไปผัด ลูกชายเพิ่นมักเฮ็ดสปาเกตตีครับผมเนาะ ก็สิเป็นกะเพราโกเมนครับที่ตัดคือกะเพราแดงนี่แหละครับผมเนาะ ตัดก่อนเด้อขาตั้งกล้องบ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเก็บเอา นี่ ครับ กะเพรานี่ข้อดีเพิ่นคือแฮ่งตัดแฮ่งแตกขึ้น อุ๊ยอุ๊ยหล่นแล้วนี่ไง ครับ หนีบไปเลย หนีบไปเลยแล้วจั่งไล่เก็บเอา เอ๊ะ น้ำมันยาลาบ อืม อืม ซอยดอกงามๆโอเคครับเดี๋ยวขอตัดกะเพราก่อนเด้อครับผมสักครู่แล้วจั่งเราจั่ง มาเบิ่งกันครับผมเนาะ ก็สิมีหลายต้นอยู่ครับนี่แหละตามนั้นเลยครับ แดงโกเมนเกือบทั้งหมดเลยครับผม โอเคทุกคนเราสิกลับบ้านแล้วครับนึ่งข้าวนึ่งน้ำเตรียมเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วครับผมเนาะมอเตอร์ไซค์ก็สิเอาเข้า ห้องเก็บของครับผมแล้วก็ไปตัดผัก ชะอมมาครับผักเน่า กับ เขาเอิ้นหยังเกาะกะเพราครับผมเดี๋ยวสิใส่ในกันกินมันก็สิตีกันอยู่ดอกครับผมเนาะ ว่ามันสิเป็นอะไรครับผมเนาะเดี๋ยวเราสิเฮ็ดเมนูหยังเดี๋ยวเราเบิ่งครับผมขี้เหล็กผมว่าคือสิบ่ได้เก็บดอกมันบ่ทันครับผมเนาะ เพราะว่าเอาไปก็เพื่อสิต้ม เนาะ โอเคครับ แค่นี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม ทริป เขาเอิ้นทริปหยังก็ทริปวันหยุดครับผมเนาะ สำหรับวันนี้ก็ ขอฝาก อ่ากดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้นะครับผมไอติมทิมมี่ครับผมเนาะโอเคสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ ยอดชะอมสวยๆครับผมผักเน่าครับผักคะครับผมเนาะโอเคสวัสดีครับอีกต้นนึงครับ ผักติ้วติ้วแดงครับผมเอามาปลูกไว้แฟนเพิ่นบักออกให้แตกออกเป็นข้างๆ แต่ก็ดีด้วยกันครับผม ติ้วแดงนี่ดอกงามเอาไว้สูบดอกหรือว่าแกงก็ได้ครับผมพวกนี้นะแกงใส่เห็ดใส่หอย